สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราก็จะมา challenge ออกกำลังกายอีกแล้วจ้า challenge เป็นประจำเป็นกิจวัตรของเรา ก็จะมา challenge กับเครื่องสกีขาเหลาขาเรียวทำให้เซลลูไลท์ขาหนีบ เป็นก้อนเป็นก้อนลดลงได้นะคะ ด้วยเครื่องสกีขาตัวนี้เราไปเริ่ม challenge กันเลยค่ะ challenge ลดขาเบียดด้านใน บริหารอุ้งเชิงกรานด้วยเครื่องสกี stepper ตัวนี้นะคะทุกคนนี่เลย เราไป challenge กันเลยจ้า challenge สามสิบ วันวันนี้ วันที่หนึ่งของการ challenge ก็จะ challenge วันนี้เริ่มวันที่ สิบห้า ทับแปด แปดใช่ไหมมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา สิบห้าทับแปดทับหกแปดจนถึง สิบห้า ทับเก้าทับหกแปดนะคะหนึ่งเดือน ก็ได้แค่สุขภาพก็พอแล้วไม่ต้องไปหวังซิกแพคหรอกเพราะว่าเรามันอายุเยอะแล้ว ถึงจะ challenge อะไรไปก็จะได้แค่ความแข็งแรงเป็นหมูที่แข็งแรงก็พอแล้วค่ะทุกคนไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าคนเราอ่ะมันต้องมีวันหนึ่งที่ร่างกายเราอ่อนแอนะวันไหนที่อ่อนแอ เชื้อโรคอะไรมันก็จะรุมเร้าเข้ามา เพราะฉะนั้นเราต้องทำจิตใจให้โปร่งใสนะคะ เราไปเริ่ม challenge กันดีกว่าค่ะ อย่าพูดมากเลยนะ อืม อ้าวนี่เลย เครื่องสกีขาเรียวของเราตัวนี้ เราก็ เห็นมันไกลเนาะ มันไกลภาพก็จะเบลอบวกกับโทรศัพท์ของเราเป็นรุ่นเก่า มันก็จะไม่ค่อยชัดนะทุกคน หาซื้อกันได้นะคะทุกคนนี่เครื่องสกีขาเรียว หรือว่าเครื่องสกี stepper ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราก็จะทำสิบครั้งจำนวนห้าเซตทีนี้ก็จะเล่นแบบสกีไปเรื่อยๆเพื่อเหลาขาให้เรียวนะคะทุกคนที่สำคัญอย่าลืมควบคุมอาหารด้วยนะคะถ้าใครออกกำลังกายไปแล้วแต่ยังกินจุกินเยอะอยู่ก็จะได้เป็นหมูแค่เป็นหมูที่แข็งแรงแค่นั้นแหละเหมือนกับตัวเองเนี่ยเออเป็นแค่หมูที่แข็งแรง แต่ว่าร่างกายของเรามันก็จะเพิ่มความกระชับขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะทุกคน แต่ช่วงนี้ไม่ได้กินโปรตีนแล้วขี้เกียจชง อ่าเซตที่สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะสองเซตแล้วนะคะเราก็จะมาทำ ห้าเซตค่ะทีนี้เราก็จะมาแบบจับเสาอีกหนึ่งร้อยครั้งนะคะทุกคน เพราะว่าตัวนี้เขาก็จะให้มือใหม่ไว้จับพยุงตัวเองตอนที่เราเล่นใหม่ๆฝึกเล่นใหม่ๆนะ แต่ถ้าใครแข็งแรง เนี่ยกล้ามขาแข็งแรงก็สามารถที่จะยืนเล่นได้เลยอ่ะเซตที่สามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันก็จะเป็นการที่เราพอยืดออกไป เวลาเราหุบออกมาเราก็จะเกร็งทุกส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องหรือว่า กล้ามเนื้อด้านขาเนี่ยก็จะเกร็งไปทุกส่วนทีนี้มันก็จะเพิ่มความกระชับให้กับตัวเองนะ อ่ะ เซตที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวขอปรับกล้องขึ้นมาก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันหุบเกิน เซตที่สี่จ้าเซตที่สี่ ตัดตั้งวันเด็กเนี่ย เซตที่ห้าจ้าเซตที่ห้านะ สิบ โอ้ห้าเซตแล้วจ้าห้าเซตแล้ว เห่าทั้งวัน กลางวันเห่าแล้วกลางคืนเงียบเชียว
ค่อยนอนไม่หลับ ค่อยจะหาเงิน
เก้า สิบ เอ็ด สอง พังซะแล้วนะครับท่านผู้ชม นี้เปล่า พังซะแล้วค่ะท่านผู้ชม ไม่พังซ่อมได้ มันหลุดล่อง สิบครั้งสุดท้าย เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดค่ะพี่น้องเกือบไม่รอด พับเก็บได้ค่ะทุกคน ที่จริงเขาพับเก็บไปอีกทางแต่ตัวเองพับมาทางนี้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้